สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมอชื่อนางสาวกัลยาวิรัติโกวิทนะคะ
ค่ะ
วันนี้คนไข้ชื่อนางสาว Natthida Nansing นะคะ
ค่ะ
ค่ะเกิด สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นอะไรมาคะ
เจ็บตามาค่ะ
อืมค่ะเป็นมาสองวันแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
มีอาการยังไงบ้างคะ
ก็เจ็บเจ็บเคืองเคืองตาเนี่ยหมอดูดิตามันแดงหรือเปล่าเนี่ยผมก็มองไม่เห็นน่ะ
อืม ค่ะ
ใช่
อ่าแล้วมีมีอาการอย่างอื่นอีกไหมเนี่ยนอกจากเจ็บตา
ก็มีขี้ตาหมอขี้ตาคันคันชอบขยี้แล้วมันจะขยี้ตาค่ะแล้วแอบขยี้ตา
อืม คันๆนี่เจ็บเจ็บบอกว่ามีขี้ตาเนี่ยมีช่วงไหนเป็นมากหรือเปล่าคะ
เป็นมากช่วงเช้าตื่นมาตอนเช้าแล้วมันก็จะเคืองเคืองมันจะเคืองตาเหมือนมันมีฝุ่นอยู่ในตาอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกลางวันเช้าอย่างเงี้ย อืม อ๋อค่ะแล้วก่อนเป็นนี่รู้ไหมคะว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่วันนั้นนะขับรถมืดมืดแล้วแมลงมันก็บินเต็มเลยนะคะหมอจริงๆแบบแมลงเยอะมากแล้วก็ขับมาพอดีหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ค่ะกลัวไม่สวยก็เลยแบบว่าอืมสงสัยแมลงมันจะบินเข้าตาหรือไม่ก็ฝุ่นเข้าตาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า
อืม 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 ค่ะ
อย่างเงี้ยแหละข้อเสียของการไม่ใส่หมวกกันน็อกนะคะจำไว้
อ่าค่ะแล้วช่วงเช้าเนี่ยที่บอกว่ามีขี้ตาเนี่ยมีขี้ตาสีอะไรคะ
สีอะไรอะเธอ
เหลืองเหลืองปะออกนวลนวลเหลืองเหลืองอะ
อ่าค่ะอืมแล้วปกตินี่สายตาปกติไหมคะสายตาสั้น
สายตาสั้นค่ะสั้นมาก
สายตาสั้นนะคะ
สั้นหนึ่งพันสองร้อยค่ะ
ค่ะแล้วปกตินี่ใส่อะไรหรือเปล่าคะคอนแทคเลนส์ใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วไม่มีอาการอย่างอื่นอะไรขึ้นเลยใช่ไหมคะนอกจากเกี่ยวกับตาค่ะ
ค่ะก็
มีตรงส่วนอื่นไหมคะ มีปวดหัวปวดศีรษะอะไรขึ้นไป
ไม่ปวดไม่ปวด
ค่ะ
ไม่อยากปวดค่ะ
แล้วบรรเทาอาการอะไรยังไงบ้างนะคะเนี่ย
ก็เวลาคันก็ขยี้อย่างเงี้ยแต่มันก็คันอยู่อะขยี้แล้วมันก็คันมันก็มันแล้วมันก็ขยี้อย่างเงี้ยค่ะหมอ
อ๋อได้ ได้เอาอะไรหยอดตาเข้าไปหรือเปล่าคะ
ก็ตอนแรกก็แค่เอาน้ำล้างๆกับขับรถเสร็จก็เอาน้ำล้างๆตานึกว่าฝุ่นว่าไม่เข้าแต่มันก็ไม่ดีขึ้นนะ
อืม เราได้ซื้อยามาบรรเทาอาการเองไงหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ
เคยเป็นมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะเพิ่งเป็น
อ่าแล้วไปรับการรักษาที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะมาตรงนี้
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะพอดีเห็นแบบว่าคลินิกหมอเปิดก็เลยแบบว่าอุ๊ยอยากมาน่าสนใจคลินิกแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ
อืม ค่ะอ่าแล้วปกติมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะเป็นคนสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีมากเลยค่ะ
แพ้ยาแพ้อาหารแพ้สมุนไพรอะไรไหมคะ
ไม่แพ้ค่ะหนูชนะมาโดยตลอดค่ะหนูไม่ยอมแพ้ง่ายๆแล้วค่ะหมอ
ค่ะเคยผ่าตัดเคยอะไรไหมคะ
ก็มีแบบ surgery ที่แบบจมูกบ้างอะไรบ้างเพื่อความสวยงามนิดนึง
เสริมดั้งมา ตอนแรกดั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มี ก็เลยไปเสริมดั้งมาเฉย
ถึงว่าสวยเชียวอืม
ก็แบบ อะไรอย่างนี้นิดนึงค่ะ
ๆเป็นสันนะคะคุณหมอ
สันเขื่อนค่ะ
ค่ะ เคยประสบอุบัติเหตุอะไรไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ค่ะคนในครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะสุขภาพ
สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีกันทุกคนค่ะ
ไม่มีใครเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ ปกติทานอาหารวันละกี่มื้อคะ
กี่มื้อแล้วเธอ
สองมื้อ ไม่ค่อยทานเช้าเนาะ
สอง ใช่
อ๋อสองมื้อนะคะตรงเวลาไหม
ไม่ค่อยจะตรงอ่ะวันไหนเรียนเช้าก็จะได้กิน เช้าหน่อยวันไหนแบบว่าเรียนเที่ยงเรียนสิบโมงก็จะกินตอนประมาณนั้นแหละค่ะ
ค่ะปกติทานอาหารรสอะไรเป็นประจำไหมคะ
บางทีก็ชอบกินเปรี้ยวๆบางทีก็กินหวานๆบางทีก็ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานผสมกันเลยค่ะหมอ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ดื่มน้ำวันละกี่แก้วคะรวมชากาแฟด้วยนะคะ
ชากาแฟดื่มน้ำก็วันละประมาณสามสี่แก้วแต่ว่าชากาแฟกินกาแฟวันละแก้ว
ค่ะก็ประมาณวันละห้าแก้วหกแก้วประมาณนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะนอนหลับพักผ่อนเป็นไงคะกี่ชั่วโมง
หลับ สนิทดีมากเลยค่ะหมอเวลาแบบ นอนเสร็จใช่ไหมแบบจะอ่านหนังสือเนี้ยแต่ว่าเอาหัวถึงหมอนเนี้ยหลับเลยค่ะหนังสือก็ไม่ได้อ่านหลับสบายมากค่ะแบบแป๊บเดียวหลับเลยมีความสุขนอนหลับสบายดีค่ะ
วันละประมาณกี่ชั่วโมงคะวันละกี่ชั่วโมงประมาณ
ตื่นมาก็เช้าแล้วค่ะ อุ๊ยตายแล้วกี่ชั่วโมงนะ
แปดหนึ่งถึงไหม
อืม ประมาณแปดชั่วโมงค่ะเป็นคนรักสุขภาพค่ะต้อง
แปดชั่วโมงนะคะ
นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
ค่ะแล้วปัสสาวะวันละกี่ครั้งคะ
ประมาณสามถึงสี่ครั้งค่ะ
สามถึงสี่ครั้งมีแสบขัดอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เคยสังเกตไหมคะสีอะไรเอ่ย
สีเหลืองๆใสๆนะคะ
เหลืองใสนะคะ
ค่ะ
ค่ะอุจจาระวันละกี่ครั้งคะ
วันละหนึ่งครั้งค่ะไม่มีท้องผูก
ค่ะไม่มีเบ่งถ่ายอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เป็นก้อนดี
เป็นก้อนสวยงามมากค่ะ
ค่ะ
ต่อยอดใจดีได้เลยค่ะ
อืมออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ก็
ไม่ออก
ไม่ค่อยออกเท่าไหร่มันจะเหนื่อยอะค่ะหมอ
อืมค่ะ
เกลียดออกกำลังกาย
ดื่มสุราดื่มเอออะไรบ้างไหมคะแอลกอฮอล์
ไม่ค่ะหนูเป็นเด็กดีค่ะหนูไม่ดื่มแต่จะมี
ไม่สูบบุหรี่นะคะ
ไม่สูบค่ะ
อ่าแต่ทานชากาแฟบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ยาดองนี่เป็นสุราไหมคะหมอ
เป็นค่ะ
อ๋อเหรอคะมันไม่ใช่ยาเหรอคะหมอ
อ๋ออันนั้นมันคนละกรณีนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะขออ่าขอซักเพิ่มนะคะตรงประจำเดือนมาครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่คะ
สิบสี่ค่ะ
อ่าสิบสี่นะคะเป็นครั้งหนึ่งนี่เป็นกี่วันคะ
ค่ะ ประมาณสี่ถึงห้าวัน
สี่ถึงห้าวันสม่ำเสมอดีตลอด
ใช่ค่ะมาปกติดีมากค่ะ
สีอะไรคะ
สีแดงสดสวยงามค่ะ
มีกลิ่นอะไรแปลกๆไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะมีริ่มมีก้อนไหม
เป็นบางครั้งค่ะส่วนมากจะเป็นวันแรกๆจะมีริ่มมีก้อน
เป็นประมาณประมาณครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ผ้าอนามัยกี่ผืนต่อวันคะ
ประมาณวันละถ้าเป็นวันแรกๆก็ใช้ประมาณสองถึงสามผืนแต่ถ้าเกิดว่าใกล้จะหายอย่างเช่นวันที่สามวันที่สี่ก็จะใช้ประมาณวันละสองผืนหนึ่งผืน ลดหลั่นตามระดับกันไปอย่างเงี้ยค่ะหมอ
ช่วงก่อนมีประจำเดือนนี่มีอาการยังไงบ้างคะหงุดหงิดโมโห
ก็จะหงุดหงิดงุนง่านประเด็นสำคัญคือกินเยอะค่ะจะมีความสุขกับการกินมากที่สุดเลยค่ะหมอเจ๋งๆค่ะอันนี้แบบพูดจริงจากใจอะค่ะ
ค่ะอ่างั้นเดี๋ยวหมอขออนุญาตตรวจตาสักครู่นะคะ
ค่ะ อย่าทำแรงนะคะหมอหนูกลัวเจ็บ
อ่า ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
อ่า อันนี้ข้างไหนข้างเป็นข้างนี้ใช่ไหมคะ
ข้างนี้
อ่าไหนขออาช่วยหลับตาแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงขอบอกวัดความดันลูกตา อ่าอีกข้างนึงนะคะขออนุญาตนะคะ อ่าความดันลูกตามีปัญหานิดนึงนะคะเพราะว่าข้างที่เป็นก็จะมีการบวมเนาะเดี๋ยวหมอจะวัด
ค่ะ
มองตามให้มองตามปากกาโดยใช้แค่กรอบตานะคะไม่ต้องหันหน้าเดี๋ยวหมอจะไปเริ่มจากทางซ้ายของคนไข้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอ่าเริ่มนะคะค่อยๆมองตามค่ะแค่กรอบตานะคะ อ่าโอเคค่ะอ่าแล้วก็มองกลับนะคะ อ่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เอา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 
เจ็บไหมคะ
มองไปข้างนี้มันก็จะ เจ็บๆนิดนึงค่ะตึงๆ